สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะ จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองค่ะอืม เราจะใช้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนอืม นี่ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่บูแฮคเควินสิเอาอันนี้ อืมแบบเดิมนะคะที่เราเคยเล่นเอ้าแต่มันมืดแล้วนี่ แต่ไม่เป็นไรยังมี แต่งตัวได้อยู่ยังแต่งตัวได้อยู่ค่ะเอ้านี่ไงข้างเขา หาตั้งนาน อืม เอ๊ะ ไม่เอาสิไม่ชอบแบบนี้ อืม เออลืมไป เดี๋ยวทุกคน ทำไมเราใส่กางเกงแล้วเขาไม่เปลี่ยนให้เราเอ่ยงงจัง ทุกคนเราไม่หล่อยให้เราอ่ะ อะไรเนี่ย อันข้างขาวเออข้างขาวก็ยังได้ แมสนี่ก็ยังได้แล้วก็ ผมก็ น่าเกลียดอ่ะ ทุกคนคือน่าเกลียดมากเลยค่ะ น่าเกลียดเวอร์ อืม เข็มขัดเอาแล้วอะไรเอาแล้วนี่เอาแล้ว กระเป๋าเป้ น่าจะมีกระเป๋า นี้ แล้วก็หน้าตา น้องเกินไม่ยอมเปลี่ยนให้เราเลย น่าเสียดายจัง เออแล้วก็กางเกง กางเกงกางเกงกางเกง เอ๊ะ กางเกงไม่มีน้ำใจเหรอเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนให้เราเนี่ย กางเกงไม่มีน้ำใจ อืม อืม เราลองแต่งชุดเต็มดูทุกคนเผื่อมันจะ ทำเปลี่ยนให้เราได้ เนี่ยอันนี้ก็ยังเปลี่ยนได้แต่ว่าเสื้อสิ อ่ะเฟรนช์ฟรายยังพอได้ อันนี้ผู้ชายยังพอได้ ไม่อะแต่แต่งตัวถึงเช้าเลยทุกคน ไม่เอาชุดนี้สิ อืม แล้วก็ เป๋านะคะ เราใช้กระเป๋า เออค่อยยังชั่ว ปีกใหม่ครับ ทุกคนและกระโปรงนี้เราจะออกยังไงเนี่ย แล้วอันนี้อยู่ตรงไหนอะหมวกทุกคนหมวกอะเราไม่เข้าใจ แสดงว่า หมวกจะต้องอยู่ตรงนี้ชัวร์ๆค่ะทุกคน แล้วเราจะต้องแต่งอย่างนี้ไปจริงเหรอ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ แต่เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่เอากระเป๋าเป้เดียวอะ กระเป๋าเป้เราอยู่ไหนนะ น่าเสียดายจังเลย แล้วก็แมสด้วยค่ะทุกคนแมสแมสแมส อย่างนี้ดีไหม ทำไมตัวตัวเราเล็กจังเลย สวัสดีเจ้าหมา เดี๋ยวเราแว้นมอเตอร์ไซค์ คือปัญหาของเรานะคะก็คือการหลงจากบ้านก็คือหายไปจากบ้านนั่นเองคือไปที่อื่นแล้วก็คือ หาบ้านไม่เจอเลยค่ะ เอ๊ะอ๋อชุดเรายังเป็นแบบนี้ เฮ้ยทุกคนส่วนน้ำ เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นนะคะ ไปที่อควาเรียมอยู่ตรงนี้ จอดไว้เลยอ้าวกระโดดทั้งมอเตอร์ไซค์เลยเหรอ กระโดดทั้งตัวเรา กระถาตัวเรา ไม่เข้ากันเลย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใหม่ก็ได้ นี่ติดถึงจมูกด้วย อืม แล้วก็กางเกงค่ะ กางเกงกางเกงกางเกง แล้วเราจะเอากระโปรงนี่ออกยังไงหรือ เราไม่รู้ ค่ะจะเอากางเกงนี่ออกยังไงอันนี้เราจะช่วยได้ เพราะว่าผมเราก็ต้องไปเปลี่ยนนะ เกลียดจัง ก็สีผิว อืมกางเกง ก็เสื้อ น่าทุกคนทำได้ค่ะ อืม ไปกันเถอะทุกคน ทนไปไปดูอควาเรียมกันค่ะ สวัสดีครับคุณพานะ ตัวผมยังยืนไม่คุ้มเคาน์เตอร์เลยครับคุณพนักงาน ให้ผมเอาตัวสูงสุดไหมครับ ทำไมหน้าตาเราเป็นอย่างนี้ครับคุณพนักงาน ไม่ดีไม่รู้ค่ะ นี่ดีไหมครับ นี่ค่ะอันนี้คืออะไร ฉันไม่ใช่พนักงานฉันทำไม่ได้ แค่ลิฟต์เราก็จะติดอยู่ในลิฟต์ไหมเนี่ย ไปชั้นสองนี่ไง นี่ไงปุ่มเอาชั้นสอง บอกว่าจะเอาชั้นสองไง เอาชั้นสองเข้าใจไหม ถึงแล้ว ไวมากเลย ชั้นสองเป็น ชั้นใต้หลังคาแล้วค่ะ ถ้าเราโดดลงไปก็จะเจอชายหาดพอเราโดดลงไปแล้วก็เจอ นี่ค่ะ ขนาดเขาเรียกไทยแต่มันชายหาดนะ แต่เราหามอเตอร์ไซค์เราอ๋อเราทิ้งมันไปแล้ว จะขับไปตรงนู้นดีกว่าทุกคน อืม ตรง รถเรา ตรงนี้ อันนี้อะไร มันคือเครื่องบินนะคะทุกคน นี่สนามบินนะคะ ขึ้นเครื่องบิน อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมเมืองกัน อ๋อ เครื่องบินอยู่ใกล้ๆสนามบินเลยอ่ะ เราลองไปฝั่งนู้นดูนะคะ เร่งความเร็วหน่อย นี่คืออะไรนะ ห้างเหรอคะ สนามบินด้วย เราขับมาที่เดิมทำไมเนี่ย อยากได้ที่มันแบบแว้นๆกว่านี้ เป็ดแลนด์เอ้ยไม่ใช่ ไม่ไม่ตรงนู้นเขามีจุดพลุด้วยครับ อยากรู้นะครับทำไมเขามีจุดพลุ อันนี้เป็นซู ซูก็จริงอะแต่ไม่มีสัตว์ เขาจะมาเรียกว่าซูไหมเนี่ย เอ๊ะนี่ไงมีรถบัสอยู่ นั่งได้ไหมอะ เนี่ยขึ้นไปนั่งได้ไหม ฮะ นั่งแล้วโผล่ตรงนี้ เข้าซื้อของเลยนะครับ เดี๋ยวอยากลองคิดตังค์อะ ไม่มีเมาส์เลยคุณจับเมาส์ เอ๊ะช็อกโกแลตใครเอามากิน คนเขามากินช็อกโกแลตเรายังไม่มีบ้านเพราะกลัวหลงบ้านค่ะทุกคน อ๋ออันนี้ไม่ต้องมีสัตว์เท่านั้น ถึงจะซื้อได้ใช่ไหม สัตว์ ต้องหาสัตว์เท่านั้น ถึงจะซื้อได้ อันนี้เป็นสัตว์แบบกระวัดกระวัด เอาแล้วหมาเราอยู่ไหนแมวอยู่ ไม่เอาแล้วหมูหมา
ไปดูด้วย
เขาอยู่ที่ซูอ่ะ เดี๋ยวเขานั่งรถกลับก่อน
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เอ๊ะไม่รู้หรอกเขาแมปอะไร
รู้
แอดแอดแอด
บลูเคเว่นบลูเคเว่น
ไม่ใช่บูเฮคแคเบน ไอ้บูเฮคซิ
บลูเคเว่น เนี่ย
ไม่
แบบนี้ใช่ไหม จากไหนนะ โอ้ โหต้องมาเจอกันอีก ลินอยู่จุดเริ่มต้นเหรอ อยู่จุดเริ่มต้นเหรอ
อยู่สระว่ายน้ำ
อ๋อ นั่นไง
เฮ้ยเจสลับเครื่องกันไหมเขาอยากได้ตัวนู้นนะตัวเขาอ่ะ
ได้เลย มา ตอนนี้เรา คินเป็นนี่ตัว Milin แบบเอ้ยน่ารัก
ฮะ ฮะ สวัสดีน่ารักเหรอ
สวัสดี สวัสดี
มาเราเป็นเพื่อนกันนะเพราะว่าเราแต่งตัวค่อนข้าง
เราเป็นเพื่อนกัน
คล้ายกันใช่ไหม
หลังจากพ่อแม่กันเฟรนช์ฟรายเพื่อนกัน ฝาแฝดกัน
เดี๋ยวนายฉันขอเขียนก่อนนะ โอ๊ย
น่าขี่รถกันดีกว่า
นายจะไปไหนอะเดี๋ยวฉัน
ฉันจะไปเที่ยวที่ทะเลอ่ะ
ว้าวนายฉันขึ้นด้ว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 ย
นายขับได้ไหมอ่ะ
อ่ะนี่นี่ไงนายต้องขับอ่ะเพราะเป็นรถนายเธอทิ้งนะเพื่อน
ออกนายไปนั่งทางนู้นนายนั่งข้างหลังเลยฉันขับเอง
อ่ะไม่เป็นไรมันต้องเป็นรถฉันนะ น่าขวังแล้วทำไม นายขับสิ
ฉันขับไม่เป็นอ่ะนายนั่งข้างๆฉันหน่อย
เอ้ยรถนี้มันขับไม่ได้มันจริง
มันล็อกมันล็อก ต้องปลดล็อกมันก่อน ไม่ได้งั้น
นี่นายอันนี้มันล็อกรถอันนี้มันล็อกฉันจะขี่รถอื่นถ้านายอยากขี่รถกับฉันก็ขี่รถเลยนะ
งั้น ได้เลยเหรองั้นฉันขี่รถนี้
ได้
เดี๋ยวรถนี้ฉันขอปิดก่อน
นายจะขี่รถไหนอะ
รถสีเหลือง อ๋อ
เรามีอยู่เนี่ยนาย
รถคนอื่นเดี๋ยวฉันนี่ฉันฉันเสร็จรถนี้เลยโอ้ย
นายใส่รถอะไรมาเนี่ยฉันนั่งหน่อย
ขี่รถบรรทุกนะ
นายรอฉันด้วยเดี๋ยวนายฉันจะนั่งฝั่งนู้นนายไม่เห็นฉันอ่ะนายไม่เห็นอ่ะ
ในใน เห็นนะ
ฉันนั่งแล้วฉันนั่งแล้ว
สวัสดี
ฉันนั่งแล้วฉันตัวเล็กกว่านายอ่ะ ว้ายนายขับอะไรเนี่ยตำรวจก็จับบอก
ขอโทษนะเพื่อน
มานี่ให้ฉันขับหน่อย
ไม่เป็นไรฉันเก็บ
แล้วว่าเอาง่ายๆดีกว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
งั้นเอาง่ายๆ
ดีไหม
งั้นเพื่อนเสกมอเตอร์ไซค์มา
โอเคฉันหามอเตอร์ไซค์
ขับ นี่แท็กซี่ดีกว่านี่ขับง่ายดี
ฉันเขียนนี้ นายอย่าพึ่งสินายอย่าพึ่งขี่ไปโดนอะไรเนี่ยเพื่อนบ้าโอ้โหแล้วหัวนายโผล่อะ
<laughs>
แท็กซี่มันเล็กไปเหรอ ถ้าขอนั่งข้างหลัง นั่งข้างหน้าก็ได้นั่งข้างหน้าก็ได้ฉันนั่งข้างหน้าแหละฉันนั่งข้างหน้า
ได้เลย โอเค ฉันว่าจะมา ฉันว่าไม่น่าใช่แล้ว ฉันว่าฉันจะมาชมตรงนี้ก่อนสวนสัตว์นะ
สวนสัตว์เหรอ ต่อไปฉันว่าฉันจะขี่รถนี้กับรถที่ฉันเอามาเองนะเพื่อน
ดี
นายรู้ไหมฉันจะขี่รถนายรู้ไหมฉันจะขี่รถไหนกับ รถนี้ นายอย่าพึ่ง นั่งด้วยดินั่งข้างหลังเนี่ย ฉันนั่งหลัง
นี่ฉันมาเที่ยวทะเล
เฮ้ยเอาคอเรียม
ปั่นสายลงน้ำนั่นเฮ้ยนายแล้วว่า ทำทรายดีกว่า Perfect Perfect อ๋อ miss Good
เย่โอ้เขาปั้นรูปยากเลยเจ
Perfect เย้
แล้วรูปเกือบคล้ายกันเดเจดูรูปเขาไงอะ
รูปพม่าของคิงรูป ทิริโอเปีย
ปวดข้าวนะ
มานายนั่งข้างหลังนะฉันจะนั่งข้างหน้า
เอออะไรเนี่ย
ฉันขับให้
นี่ก่อนแล้ว
นายเกาะยัง
ก่อนแล้ว นายเห็นอยู่ข้างหลังยังไงเนี่ย
เพราะว่าเราชมทะเลเสร็จเราไปไหนดีเพื่อน
นายนายหยุดก่อนดีกว่า
ฉันว่าฉันทิ้งนายดีกว่า นายว่ายน้ำมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
นายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้
นายไม่เปลี่ยนตัว
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
งั้นขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อ่ะบ๊ายบาย
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บาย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 
ย
บายบาย